สวัสดีครับ วันนี้มีของดี ราคาวัดมานำเสนอนะครับ ลูกปะคำยิงโค้ดแล้วก็สมเด็จหมุดม้วนยิงโค้ดนะครับ เป็นวัตถุมงคลในชุดที่เปิดกุฏิปี 2563 ของวัดป่าหนองหล่มนะครับ 20 ปีชุดนี้เก็บอยู่ 20 ปี นำออกมาให้บูชาเมื่อปี 2563 นะครับ เก็บตั้งแต่ปี 2543 นะครับ ก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากหลวงปู่หมุน ในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐี พิธีรวยทันใจ พิธีไหว้ครูและพิธีต่างๆมากมายที่วัดป่าหนองหล่มได้ทำพิธีพุทธาภิเษกจนถึงปี 2563 นะครับ ตอนออกให้บูชาก็คู่ละ 1,999 บาท วันนี้ก็จะแบ่งให้ท่านบูชาเอาไปบูชาติดตัวในราคาเดิมนะครับ คือ 1,999 บาท ยิงโค้ดรอปอหมุน 43 ทั้ง 2 รายการนะครับ 1,999 บาท รวมจัดส่งครับ ท่านใดสนใจหรือไม่ทันตั้งแต่ตอนปี 43 ก็เรียนเชิญได้นะครับ